มาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel <laughs> มาครับ วันนี้เรามีทีเด็ด นี่ ตับหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซอยจุ๊กัน คันไทนา แล้วก็ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็เนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซอยจุ๊กัน ขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานดิบนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทานนะ แต่นานๆทีก็อยากกินอยากชิมเฉยๆนะฮะ มา เหมือนเดิม จวด นี่ดูเป็นเกล็ดเลย หวานเจี๊ยบ มา เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับ ไป เนื้อมันต้องกินกับ 40 ดีกรีนะ มันเข้ากัน ลุย สุดยอด อุ้ย พออีแม่ มาครับ ผมอยากลองอันนี้ก่อนเลย ตับสดๆ มา มาดูใกล้ๆ นี่ หั่นสดๆเลย มา แจ่วขมนะครับ นี่ ไป ลุย รสหวานรับประทานง่าย อร่อย มา ผ้าขี้ริ้วพันตับ ใส่นี่ มะระขี้นก ครึ่งหนึ่งพอขม มาครับ ไป วันนี้พริกเราน้อยนะ มันก็เลยน้ำจ่องแจ๋งนิดนึง อุ้ย ยอด เรียกพี่อีทเขาเรียกคันไทนานะ มาลองดู เขาบอกมันจะกึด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  ไป ไปเลย กึดจริง ไม่เหนียวมาก แต่มีความหนืดหนืดหนึบหนึบ เหนียวอยู่ แต่ไม่เหนียวมาก นะ ไป ซดกันเลยทีเดียว ไปครับ ลุย อื้อหือ อื้อหือ ขมอำลำ อร่อย ซดต่อ ไม่แนะนำให้ดื่มเหล้านะครับผม เมาไม่ขับ อันนี้เป็นการถ่ายคลิปเฉยๆ นะครับ เพื่อความบันเทิง ลุย เผ็ด แต่ตับนี่หวานจริง บอกเลย ตับสดๆ นะฮะ หวานของแท้ พันพัน มะระเข้าไป กะเหรี่ยงนี่แม่งโคตรเผ็ดเลย ดูเลย อย่างเผ็ด ซดกันเลยทีเดียว มา ลุยครับ ไป ลุย ยอด อร่อย ขออภัย ใครเปิดเจอคลิปรอบดึก ไปร้านเนื้อเลย แล้วบ้านเจ้าอะ ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ป๋าบอล channel สวัสดี